หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
มักน้อย ธรรมะมีไว้สำหรับผู้ที่มักน้อย ผู้ที่มักมากจึงปฏิบัติธรรมไม่ค่อยสำเร็จ นอนมากปฏิบัติธรรมยาก สำเร็จช้า กินมากจะมีแต่ความมึนงง ง่วงเหงาหาวนอน พูดมากจิตฟุ้งวุ่นวายไม่สงบ อ่านมากสงสัยมาก จิตจึงไม่นิ่ง หากต้องการปฏิบัติให้สำเร็จ เกิดปัญญาเห็นแจ้ง จึงต้องมักน้อย เช่น นอนน้อย กินน้อย พูดน้อย อ่านน้อย ดูน้อย ฟังน้อยแต่ปฏิบัติให้มาก เมื่อจะนอนไม่ควรใช้ที่นอนใหญ่ ที่นอนนิ่ม และไม่ต้องมีเครื่องเคียงหมอนข้างให้สบายมากนัก เพราะกิเลสจะสะสม ทำให้พอใจในการนอนและขี้เกียจปฏิบัติ หากต้องการนอนมากๆ ขอให้เก็บไว้นอนตอนตาย ถึงเวลานั้นจะนอนนานเท่าไหร่ก็ตามสบาย ไม่มีใครกล้าปลุกอยู่แล้ว แต่ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ จึงต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เต็มที่ เมื่อจะบริโภค ควรทำแต่พอดีพอดี แค่พอให้ร่างกายนี้คงอยู่ได้ เพื่อปฏิบัติธรรมเท่านั้น เพราะยิ่งบริโภคน้อย จิตจะยิ่งนิ่งง่าย และพัฒนาไปเร็ว สมัยฝึกปฏิบัติกับท่านเจ้าคุณโชดก ฉันข้าวได้ประมาณสิบช้อน เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายนี้อยู่ได้ แม้ว่าอาหารจะรสชาติดีวิเศษอย่างไรก็ตาม หากนั่งร่วมวง ฉันกับท่านจะไม่มีวันได้ฉันอย่างอร็ดอร่อย เพราะเมื่อรู้สึกอร่อยท่านจะรู้จิตวาระ แล้วจี้ให้กำหนดเดี๋ยวนั้นเลยว่า อร่อยหนอ อร่อยหนอ สอนกันกลางวงฉันเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อฉันด้วยสติ จิตจึงไม่ตกเป็นทาสของความอร่อย ยังไม่ทันครบสิบช้อนดีก็อิ่มแล้ว และในวันหลังๆของการปฏิบัติ ยิ่งฉันข้าวน้อยลงเท่าไร สติยิ่งเกิดขึ้นง่าย และตั้งมั่นเร็วขึ้นเท่านั้น ช่วงที่บวช น้ำหนักจึงลดลงไปถึงห้ากิโลกรัม ภายในเดือนเดียวเท่านั้น
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม